วันนี้เกาปิ่งจูช่วยท่าน
เหตุใดจะไปจวนหลิวเซียง
ข้าทำอะไร ไม่เกี่ยวกับเจ้า
ข้าก็ไม่สนนักหรอกแต่พระเจ้าประมาทเลินเล่อจนงานของข้าต้องล่าช้าข้าจะฆ่าเจ้า
ดูท่าเจ้าก็จะไปที่จวน ข้าไปคือประมาท เจ้าไปคือทำอย่างสุขุมอย่างนั้นน่ะ
เออหลาง ข้ารู้ว่าท่านไปก็เพื่อหาหลักฐาน แต่การทำเช่นนี้มันอันตรายมาก
ข้าไปแล้ว
ไปไหนล่ะ
หลิวเซียงซ่อนได้ลึกมาก ตอนนี้ดูเหมือนคนที่รู้เรื่องแร่ทองแดงจะถูกฆ่าหมดแล้ว เฝ้ารอคอยหลักฐานสู้ลงมือก่อนไม่ดีกว่าหรือไง
เกาปิ่งจู จับคนผิดสอบปากคำเป็นหน้าที่ของทางการไม่ใช่เจ้า
ถ้าทางการทำหน้าที่จริง ไปหลี่เหยียนจะตายเหรอ พึ่งทางการไม่ได้แล้ว
อย่างไรซะ ห้ามทำผิดกฎหมาย
มัวแต่มาห่วงหน้าพะวงหลังกันแล้วเมื่อไหร่จะพบหลักฐานแล้ว
หากเจ้าจับหลิวเซียงแล้วพลั้งมือฆ่าเขา คดีของพ่อข้าจะไม่กระจ่าง
ฉะนั้นเราต้องร่วมมือกัน อย่างน้อยเราก็ห้ามปรามกันไม่ได้ นั่งลงเถอะ เพราะว่าเรื่องนี้ต้องวางแผนกันอีกยาว ยังจะเปลืองเวลาต่อไปอีกเหรอ ตอนนี้พวกเรา ต้องหาสมุดบัญชีนั่นให้เจอ เพื่อเอาผิดหลิวเซียง
เอ้ถามหน่อยไปจนหลิวเซียงแล้วพบอะไรบ้าง นี่เขาถามเจ้าอยู่
จะร่วมมือกันควรเกรงใจกันบ้าง เออหลัง เจออะไรในจวนบ้าง
เจอห้องบัญชีหลิวเซียง
เช่นนั้นเขา รู้ใช่ไหมว่าเจ้าหาสมุดบัญชี
เป็นไปได้
ถ้างั้นห้องบัญชีอยู่ตรง
iQIYI。